ต่อจากเสียงเรียกจากข้างถนนเปลี่ยว นี่คือตอนที่สาม เคสคืนฝนกับคนเจ็บที่ไม่มีชื่อ ตอนที่สาม คืนฝนตกกับคนเจ็บที่ไม่มีชื่อ คืนที่สามของผมในฐานะอาสากู้ภัย ฝนตกตั้งแต่หัวค่ำฟ้าผ่าฉับแสงแลบส่องถนนเปียกวับเป็นระยะ คืนนี้อากาศอึมครึมจนรู้สึกได้ถึงความหนักที่กำลังจะมา เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งเสียงวิทยุดังขึ้นอีกครั้ง Open quote ศูนย์เรียกหน่วยองค์สาม มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มที่ทางโค้งเขาแดง มีคนเจ็บไม่ทราบชื่อ ขอหน่วยตรวจสอบด่วน Close quote หัวหน้าหันมามองผม พร้อมรอยยิ้มบางๆ Open พร้อมไหมบอลเคสฝนตกแบบนี้เลื่อนนะ ผมตอบกลับทันที พร้อมครับพี่ close quote รถกู้ภัยแล่นไปบนถนนลื่นจนยางส่ายไปมา ไฟไซเรนสาดแสงแดงชานสะท้อนผิวน้ำ ลมพัดแรงจนเสียงฝนแทบกลบทุกอย่าง ไม่นานก็มาถึงที่เกิดเหตุ มีรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ข้างทาง ชายคนหนึ่งนอนคว่ำอยู่กลางถนน รอบป่าไม่มีใครเลย มีเพียงแสงไฟจากรถเราที่สะท้อนร่างนั้น ผมรีบกางร่ม วิ่งเข้าไปดู Open quote พี่คนเจ็บยังหายใจอยู่ พี่ close quote ผมกับพี่อีกคนช่วยกันพลิกตัวเขาขึ้นเบา เขาอยู่ในสภาพเลือดเปรอะหน้า ไม่มีเอกสาร ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีบัตรประชาชนเลย แม้แต่ใบเดียว เราช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะรีบนำขึ้นเปลส่งโรงพยาบาล ระหว่างนั่งเฝ้าในรถ ผมรู้สึกว่าชายคนนั้นลืมตา มามองผม แววตาเขาดูสราเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา ผมจับมือเขาไว้แล้วพูดเบา Open quote ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว สู้อยู่นะ Close quote เขายกมือขึ้นช้าเหมือนจะขอบคุณ แล้วนิ่งไป ถึงโรงพยาบาล แพทย์รีบเข้ามารับตัวไป ผมกับพี่ช่วยกันกรอกข้อมูล แต่จนแล้วจนรอด ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร ไม่มีคนแจ้งหาย ไม่มีทะเบียนรถตรงกับชื่อใด หัวหน้าพูดว่า open quote ฝากไว้เป็นคนเจ็บไม่ทราบชื่อก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตามดูอีกที close quote เรากลับฐานตอนตีสามกว่า ฝนยังไม่หยุดตก ผมเหนื่อยแต่ในใจมันแปลกๆ เหมือนยังมีบางอย่างค้างอยู่ จนถึงรุ่งเช้า เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรมาหาหัวหน้า Open quote พี่ครับ เคสเมื่อคืน ไม่มีชื่อ ไม่มีญาติ แต่ที่น่าประหลาดคือเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลประมาณครึ่งชั่วโมง Close quote หัวหน้าหันมามองหน้าผมแล้วพูดเบา Open quote ตอนอยู่บนรถมึงบอกว่าเขายกมือใช่ไหม Close quote ผมพยักหน้าช้า หัวหน้าก็ถอนหายใจ Open กูว่าเขามาขอบใจมึงแล้วแหละ Ball Close quote คืนนั้นผมกลับไปนั่งมองท้องฟ้าที่เพิ่งหยุดฝน ได้ยินเสียงไซเรนจากหน่วยอื่นในระยะไกล เหมือนเสียงเรียกเตือนว่า Open quote ทุกชีวิตที่เราช่วย ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย เขาจำเราได้เสมอ